สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ พอมีเวลานิดหน่อยพี่น้องนะครับอ่าพอมีเวลานิดหน่อยนะครับว่างๆก็เลยมาอัดคลิปนะครับ พอดีนะครับ มีข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC เกี่ยวกับ อ่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีนะครับ ช่องผมบ่มีข่าวร้ายหรอกพี่น้องนะครับ จะมาบอกข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ อ่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีข่าวนี้ออกมานะครับ ก็คือมีคนนะทักมาถามผมบ่อยมาก หรือคอมเมนต์ถามผมบ่อยมากนะครับว่า เมื่อไหร่ลูกสาวจะขึ้นบ้านใหม่นะครับย่ามใดนะครับพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่จักเทื่อนะครับ หลายคนก็อยากให้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว อยากไปร่วมงานแล้วจังซี่ครับ เอาละมื้อนี้ครับผมมีข่าวมาบอกนะครับ อ่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับว่าขึ้นมื้อใดเพราะพ่อเอกนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ผ่านทางอ่าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะวันนี้นะครับเท่าที่ติดตามจากเพจ พ่อเอกนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับอ่าเพิ่นก็ได้ไปพบกับหลวงปู่เนาะหลวงปู่ที่นับถืออยู่วัดบ้านหนองคูนั่นแหละนะครับหลวงปู่อย่างผมก็จำชื่อหลวงปู่บ่ได้เนาะนะหลวงปู่บุญหนุนบ่นะครับนะถ้าจำบ่ผิดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดผมเว้าผิดไป อ่าก็คือน่าจะไปขอฤกษ์แหละนะครับ ไปคุยเรื่องฤกษ์งามยามดีว่าควรจะขึ้นมื้อใดดีนะครับ แน่นอนแหละครับ ถ้าขึ้นช่วงปีใหม่มันคือฤกษ์ดีแน่นอน นะครับถ้าขึ้นช่วงปีใหม่ ซึ่งปรากฏว่าฤกษ์ที่ได้ครับฤกษ์งามยามดีที่พ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งได้มาก็คือวันที่หนึ่งครับ หนึ่งเดือนมกราครับเป็นวันแรกของปีด้วยครับ เป็นวันที่ดีมากๆเลยครับ และ น่าจะตรงกับวันหยุดของทุกๆคน บ่ว่าสิเฮ็ดงานหยังมื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อวันหยุดของทุกๆคนนะครับ ที่ เชื่อว่าทุกคนน่าจะสามารถที่จะไปร่วมงานได้ อ่าสำหรับคนที่แบบบ่มีธุระปะปังกับทางบ้านเนาะนะครับแบบไปร่วมปีใหม่กับที่บ้านกับครอบครัวอะไรให้เรียบร้อยในก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็แวะมาร่วมงานกับลูกสาวก็ได้พี่น้องครับนะผู้ใดบ่ว่างก็ ก็เบิ่งไลฟ์สดเอาก็ได้จังได๋เพิ่นก็ไลฟ์ให้เบิ่งคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ ร่วมแสดงความยินดีกันทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผม อ่าอยากไปพี่น้องผมอยากไป ถามว่าไปได้บ่ไปได้ครับ ผมช่วงนี้บ่มี อ่าอิหยังติดขัดดอกครับ นะถ้าเกิดมันเป็นวันหยุดราชการปกติ ผมก็ไปได้ปกติครับ ถามว่าผมจะกลับบ้านบ่กลับพี่น้องกลับบ้านเจ้าของครับจักมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็ อ่าวันที่หนึ่งก็ อาจจะแวบไปนะครับ ไปอยู่แล้วนะครับ พี่น้องผมไป อ่า อยากไปอยากไปกันครับ อยากไปไผสิไปแน่พี่น้องวางแผนไว้เด้อเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวนะครับไผอยากไปวางแผนไว้เด้อนะครับ คนเหตุงานโรงงานบางคนก็หยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนธันวาแล้วนะครับหยุดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีบางคนนะครับวางแผนเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พ่อเอกโพสต์อย่างนี้ครับได้ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกราคมหกแปดพร้อมฉลองปีใหม่ด้วยกันที่บ้านหนองคูขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับรถแห่สาวน้อยหน่วยสองพี่น้องมีรถแห่พร้อมยังมือเว้นนะครับบ่แม่นยังมือคืน นะครับเพราะผมก็บ่รู้ว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยครับปีใหม่เนี่ยสาวน้อยเพิ่นมีคิวงานอยู่ไสหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดจัดตอนกลางวันแสดงว่ายังมื้อแลงเพิ่นมีงานครับ แสดงว่าเพิ่นมีงานเพราะว่าสาวน้อยบ่ได้ว่างเนี่ยปีใหม่เพิ่นบ่เคยว่างจักปีเลยพี่น้อง นะครับปีใหม่เพิ่นบ่เคยว่างปีที่แล้วก็ยังไปเข้าดาวอยู่ชัยภูมินะผมจำบ่ผิดนะครับ นะปีที่แล้วเข้าดาวอยู่ชัยภูมิจำได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมื้อปีใหม่มื้อสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ สาวน้อยบ่น่าจะว่างครับก็ต้องมีงานตอนเย็นแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง นะครับเพราะนั้นกสิม่วนกันยังมื้อเว้นนะครับยังมื้อแลงลูกสาวก็อาจจะได้ไปพักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็ไปขึ้นงานเนาะพี่น้อง นะ ก็ลองติดตามเบิ่งครับว่าวันที่หนึ่งเพิ่นมีงานอยู่ไสต่อบ่นะครับไปม่วนรถแห่บ้านลูกสาวแล้วก็ยังมื้อแลงก็อาจจะตามลูกสาวไปงานก็ได้ครับม่วนสองต่อพี่น้องนะครับข่าวดีบ่ข่าวดีบ่ อ่า นะครับงานจะเริ่มช่วงเช้านะครับวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดครับรถแห่ตอนกลางวันนะครับขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะครับ กับบ้านหลังนี้นะครับก็ถือว่าลูกสาว ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงได้มาด้วย แรงสนับสนุน support จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นมาไล่หนาเวทีติปมือหนาเวทีมาไล่โอนออนไลน์จากต่างประเทศในประเทศนะครับ ทั้งการทำงานค่าตัวต่างๆของลูกสาวเนาะเพิ่นก็เก็บหอมรอมริบมาลงที่บ้านหลังนี้นะครับ นะเอามาลงอยู่บ้านมันบ่เสียไปไสดอกพี่น้องแม่นบ่ครับอ่าเพิ่นก็มีได้บ้านของเพิ่นได้บ้านพักอาศัยหลังใหญ่ขึ้นนะจากหลังเก่าเนาะพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปหาก็สิได้ไปเห็นบ้านหลังใหม่หลังใหญ่หลังโตของเพิ่น นะครับนะได้ไปเซาห่มเพิ่นเซาเซาห่มนำเพิ่นนะคือจังงานกฐินว่าหั่นล่ะครับนะพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ไปก็ได้ไปพักไปผ่อนนะครับถึงจะบ่ได้เข้าไปในบ้านนั่นก็รอบๆบ้านเพิ่นก็สร้างกระแปลงไว้ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้พักได้อาศัยนำอยู่นะครับพี่น้องเนาะ นั่นล่ะครับก็ต้องแสดงความยินดีครับครอบครัวลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อเอกแม่หน่อยเนาะนะครับในการในฤกษ์งามยามดีขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งนี้นะครับ ผู้ใดตั้งหลักสิไปแน่พี่น้องคอมเมนต์มาให้มาคุยกันครับ วางแผนจังใดกันแน่นะครับเออมาหาผมแล้วไม่ได้ผมอยากไปนำ <laughs> นะครับ นั่นแหละพี่น้อง ก็ต้องวางแผนกันครับส่วน นะครับ มื้อนี้นะครับว่าลูกสาวมีงานอยู่ไส ลูกสาวมีงานอยู่ไสอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หาก่อน <laughs> วันนี้เบิ่งเพจสาวน้อยกันอ่ามาพูดถึงเรื่องงานของวันนี้ด้วยนะครับทิ้งท้ายนะครับ วันนี้ลูกสาวมีงานอยู่ที่ มีงานหรือบ่มีเนาะมื้อนี้ว่างหรือเปล่านี่ วันที่ มื้อนี้วันที่ห้า วันนี้วันที่ห้าในอันนี้เขาบอกว่ารอสถานที่ รอสถานที่ แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นว่างบ่ฮึ พี่น้อง เห็นบ่ครับ มื้อนี้น่าจะว่างนะเพราะว่าลูกสาวกลับบ้าน วันนี้น่าจะว่างน่าจะไม่มีงานนะผมว่า ไม่เห็นสาวน้อยโพสต์งานครับ ก็แสดงว่ามื้อนี้ว่างครับผมอาจจะบ่ได้ อ่าเบิ่งข่าวสารหลายมากมายเพิ่งผมจะเห็นข่าวของ อ่าเลิกขึ้นบ้านใหม่นะครับต้องขออภัยเด้อพี่น้องในเรื่องของคิวงานมื้อนี้คิดว่าเบิ่งจากตารางแล้วครับเบิ่งจากตารางแล้วในนี้มันบอกว่ารอสถานที่ก็แสดงว่า เพิ่นบ่โพสต์งานบ่โพสต์สถานที่ก็แสดงว่า เนี่ย วันนี้น่าจะไม่มีงานน่าจะเป็นวันพักผ่อนนะครับเหมือนเห็นศิลปินคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับเพิ่นโพสต์เหมือนเหมือนวันนี้เป็นวันพักผ่อนสักวันหนึ่งนี่แหละ นะครับ อ่าแอดมินก็เข้าโดมอุ๋งอิ๋งก็ไปบ้านนะครับหลายๆคนก็ไปบ้าน เนาะ ก็แสดงว่าวันนี้น่าจะพักผ่อน อ่าถ้าพักผ่อนก็ต้องรอดูว่าลูกสาวจะมีขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับ ส่วนมืออื่นอ่ะเว้าถึงคิวงานมืออื่นรอเลยละกัน คิวงานพรุ่งนี้นะครับวันที่เจ็ดเนาะมื้อนี้วันที่ห้า มื้อนี้วันที่ห้าพรุ่งนี้วันที่หกวันนั้น <laughs> มื้อนี้วันที่ห้าพรุ่งนี้วันที่เจ็ดว่าซั่น นะครับพรุ่งนี้วันที่หกนะครับอยู่ที่วัดป่าอัมพวันนะครับตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับอ่าบ่บ่ไกลบ้านลูกสาวพี่น้อง นะครับจังหวัดใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับบ่ไกล ใครอยากไปบุรีรัมย์นางรองก็ไปได้นะครับพรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นวันหยังเฮ้อมื้ออื่นวันพุธ นะครับมื้ออื่นวันพุธผู้ใดบ้านใกล้เลียนเคียงก็ไปพี่น้องก็ไปครับไปให้กำลังใจลูกสาวกันหลายๆครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับผมคือมักแท้พี่น้องเพิ่นแต่งตัวงามงามพี่น้อง ลูกสาวตาฮักคือหยังนี่ ผมละมักคัก นะ เพิ่นไว้หน้าม้าพี่น้องเพิ่นไว้หน้าม้าผมมักแฮงนะครับ เพิ่นตาฮักแฮง เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยมากหลาย นี่ครับ เออแล้วก็ เหมือนเห็นชุดเพชรสีม่วงพร้อมเหมือนเพิ่นก็ไว้หน้าม้าคือกันพี่น้องตาฮักหลาย นะครับผู้ใดว่าคือผมบ่นี่ครับผมมักไหม นะลุกลุกเนี่ยลุกเนี่ยลุกเหมือนเด็กเด็กขึ้นเยอะเลยออกออกเกาหลีเกาหลีด้วยซ้ำนะครับออกเกาหลีเกาหลีด้วยซ้ำเนี่ยเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆครับโอ้ยตาฮัก นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวมีข่าวสารอีหยังดีๆมาเล่าให้กันฟังใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ